นี่มันมีการทดลองอะไรนี้ที่พี่เอ๋ยเตรียมมา
จะทดลองว่ามันลอยหรือจม
มีลอยหรือจมใช่ไหมคราวนี้ลอยหรือจมพี่เอ๋ยคิดว่ามันขึ้นกับอะไรครับ
เอ้ยคือว่าน่าจะเกี่ยวกับน้ำหนักหรือเปล่าคะ
น้ำหนักเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นนะครับว่า วัตถุจะลอยหรือจมนะครับจริงๆปริมาตรน้ำหนักเนี่ยมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเมื่อมารวมกันแล้วนะครับก็คือเรื่องของความหนาแน่นเพราะความหนาแน่นก็คือน้ำหนักหารด้วยปริมาตรนั่นเองนะครับอยากรู้เหมือนกันน้องๆอยากรู้ไหมครับว่าอะไรจะลอยหรือจมเรามาเดากันไหม
อ่า อืม อ๋อ อยากรู้
เอาอะไรก่อนเดีย เอาขวดน้ำหนูขวดน้ำเหรอลอยหรือจมครับ ลอยจมลอยหรือจม
มีลอยมีจม
ใครว่าลอยยกมือใครว่าลอยยกมือ
ใครว่าลอยยกมือใครว่าจม
ใครว่าจมยกมือ โอ้โหรู้สึกว่าคนเขาบอกว่าลอยเนี่ยจะมากกว่าเดี๋ยวเรามาลองเลยดูไหม
โอเค ดูค่ะ
อ่ะลองดูเลยครับ
อ่า
ปรากฏว่าลอยนะครับ
ลอย
อันนี้แหละครับ ใครว่าลอยยกมือ จม ยกมือจม อ้าวถ้าอย่างนั้นพี่เอ๋ยลองดูสิครับ
โอเคค่ะ
หนักนะ
หนักอันนี้หนักจริง
ลอยโอ้โหมันลอยลอยดีกว่าน้ำอีกนะ
ลอย อ่า อันนี้จมหรือลอยคะ
เอาลอยเลยจมดังๆลอย
มา
ต้องลองดู ลอย
ลอย
อันนี้นะลอยหรือจมอ่ะลอยใช่ไหมนะพี่เอ๋ยลองดูสิครับ
อ่า ลอย ลอยเหมือนจะจมเหมือนจะจม
สิ่งที่เตรียมมาเนี่ยจะมีอะไรจมไหมเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันอันนี้แหละครับ
เริ่มตอนนี้เริ่มเสียงมาชัดเจนละ
อ้าวเอ๊ะแปลกนะทำไมมะนาวถึงจม
สิ่งที่เบาที่สุดนี่จม
นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของความหนาแน่นนะครับสิ่งที่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำน้ำนี่หนาแน่นเท่าไหร่ครับ1 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรถูกไหมเพราะฉะนั้นอะไรที่หนักกว่า1 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยมันจะจม
จม
โดยหลักการเรื่องของความหนาแน่นนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะให้โจทย์น้องๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้ของที่ใกล้ตัวนำไปคิดกันนะครับว่าเอ๊ะสิ่งเหล่านั้นนะครับเขาสามารถที่จะประดิษฐ์เป็นรูปทรงอะไร
อืม โอเคค่ะ
น้องทีมที่ 1นะครับเชิญเข้ามาเลยครับเชิญเข้ามาเลย น้องชื่อทีมอะไรครับ โลมาสีฟ้าโหฟังดูแล้วเนี่ยสดใสจริงๆนะครับอ้าว
โลมาสีฟ้า เรามาดูทีมที่สองกันบ้างนะคะลงมาเลยค่ะ
ทีมที่ 2นะครับ
ชื่อทีมอะไรคะ
โอเรือหรรษา
นี่ก็สดใสพอกันเลย
ฟังแล้วเนี่ยอยากจะขึ้นเรือหรรษาออกไปท้องทะเลแล้วก็มองเห็นโลมาสีฟ้าอยู่ในน้ำเนาะโอเคนะครับ
โลมาสีฟ้า ใช่เราจะมีดินน้ำมัน
ดินน้ำมันนะครับในปริมาณที่เท่ากัน
ที่เท่ากัน
ครับ
แล้วเราก็จะมาดูว่าสองทีมเนี้ยจะประดิษฐ์อะไรที่สามารถรับน้ำหนักได้มากที่สุดโดยที่ไม่จม
โดยที่ไม่จมน้ำเนาะ
ใช่แล้ว
ตอนต่อไปเราจะดูการแข่งขันว่า ดินน้ำมันของทีมไหนจะรับน้ำหนักลูกแก้วได้มากกว่า ติดตามชมกันให้ได้นะครับ